โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านแม่อุมโล๊ะบ้านอุมโล๊ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหน้าเรื่อยๆไปพาชมบรรยากาศ ทุ่งนาขั้นบันไดนะครับ ของหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้ถือว่าสวยที่สุดแล้วนะ ตรงนี้ถือว่าสวยสุดละ ข้าวนี่ประมาณสัก15 ถึง นี่ไงโอ้ นี่ อันนี้ของพี่หมดเลยเหรอครับ
โลนี่ก็ แค่นี้
โอเคตรงนี้เองอะ อ๋อ
โล
นึกว่าหมดเลย
ไม่ใช่
<laughs> ได้กี่ถังอะครับปีหนึ่งนี่ได้กี่ถังอะครับ
200 ถัง
อันนี้นะครับเนาะ
โลนี่ก็ที่ ผม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ผมก็จะพามาเที่ยวชม นาขั้นบันไดนะครับก็คือนาขั้นบันไดคืออยู่ในพื้น หมู่บ้าน อุมโละหรือว่าบ้านนาดอยนะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นลำธาร แบบธรรมชาตินะครับก็คือมันน้ำมาจากป่านะ น้ำมาจากป่าโน่นะ อันนี้จะเป็นนาขั้นบันได บ้านนาดอยนะครับบ้านนาดอยก็อยู่ในพื้นที่ของ อำเภอสบเมยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือน้ำแบบธรรมชาติเลยนะ อันนี้น่าจะเป็น เขาทำอะไรไว้ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมสูงนะเดี๋ยวสักแป๊บนึง นาขั้นบันได บ้านนาดอย ก็คือถ้าเป็น ภาษาพื้นถิ่นเนาะหรือว่า ชื่อดั้งเดิมก็คือบ้านแม่อุ้มโละนะครับอุ้มโละ ไม่ใช่อุ้มโละนะอุ้มแล้วก็โละไม่ใช่นะมันเป็น ชื่อดั้งเดิมนะ ชื่อแม่บ้านแม่อุ้มโละ นั่นนะขั้นบันไดนะ บรรยากาศ จืดจืด เนี่ยนะ น้ำนี่คือธรรมชาติเลยนะ มาจากในป่าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆเนี่ยอยากกินอันนี้ว่ะ มาระขี้นก ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขากลับนี่เราจะบินเป็น ขากลับนี่เราจะบินโดรน อ๋อมัน ก็สุดแค่นี้ มันสุดแค่นี้ อือฮึ นี่ประมาณนี้ นี่ไงโอ้ นี่ เดี๋ยวต้องเป็นมุมสูงเนาะ อันนี้มุมไม่สูงมาก วันนี้เจ้าของนาอยู่ด้วยวันนี้ อันนี้ของพี่หมดเลยเหรอครับ
โลนี่ก็ แค่นี้
โอเคตรงนี้เองอะ อ๋อ
โล
นึกว่าหมดเลย
ไม่ใช่
<laughs> ได้กี่ถังอะครับปีหนึ่งนี่ได้กี่ถังอะครับ
200 ถัง
อันนี้นะครับเนาะ
โลนี่ก็ที่ ผม ที่ขนาดสีเหลืองๆ ต้นที่
อ๋อ
หมดจี้ไว้สี่ทำอ่ะ
400 ถังเลยเอ้ย200 ถังเลยเหรอ พอกินอยู่เนาะ200 ถังนี่
โอเคครับ
ต่อปีนะครับเนาะ โอ้ต้นบุกต้นบุก อ๋อนี่กั้น ไม่ให้ท่อมันตัน เข้าใจละ นี่กั้นไม่ให้ท่อมันตัน โอเค ต้นบุก บุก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  อืมฮึอืมฮึ อืมฮึอืมฮึโอ้ ต้นบุกนี่มัน ไม่มีใครรับซื้อเหรอ ยังไม่ การรับซื้อ เดินให้สุดกันเนาะ เดินไปดูให้สุดเลยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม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  อืม ไอ้ที่เป็นแบบนี้คือมันจะมีตัวปล่อยน้ำเนาะปล่อยน้ำลงนา แล้วก็นึกว่าอะไร โอ้โหต้นบุกนี่เต็มเลย หรือว่าเขายังไม่รับซื้อหรือเปล่าวะ อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ ถ้าตรงไปก็ไปอุ่มบ้านเองนะ เออตรงก็ไปนี่ไง ก็คือตามเทคนิคก็คือจะปล่อยนาเอ้ยจะปล่อยน้ำลงนาเนาะ จะปล่อยน้ำเข้านาก็คือ ก็แค่เปิดหัวตรงเนี้ย แค่เปิดหัวตรงนี้นะ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้ เข้านาเลยนี่ไง แต่น้ำมันดีมากเลยนะ อืม โอ้ นี่ภาพรวมๆนะ เดี๋ยวบินโดรนนะ ดูบรรยากาศ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพามาชมในส่วนของ นาขั้นบันได นาขั้นบันไดของหมู่บ้านนาดอยนะครับหรือว่าชื่อดั้งเดิมของ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นชื่อหมู่บ้าน แม่อุมโละนะครับแม่อุมโละก็จะอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอสบเมยนะครับจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับก็คือจะอยู่ติด ในพื้นที่นะครับอยู่ติดกับ จังหวัดตากนะครับ ก็คือถ้าตรงจุดนี้นะ ตรงป่านี่คือจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดตากนะครับแล้วก็ จะมีแม่น้ำขั้นกลางก็คือแม่น้ำจะอยู่นั่นเป็นแม่น้ำเงา แม่น้ำเงาแล้วก็ ฝั่งที่ผมอยู่นะฝั่งที่ผมอยู่ตอนนี้คือจะเป็นพื้นที่ของเขต แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ฝั่งต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่เห็นนะครับ ฝั่งต้นไม้ที่เห็นก็คือจะเป็น เขตพื้นที่ของจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากอำเภอท่าสองยางนะครับ แต่ที่ผมอยู่ก็คือจะเป็น เขตพื้นที่อำเภอสบเมยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไม่รู้เดินไปทางไหนได้บ้างวะ เดินได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าเรื่อยๆไปพาชมบรรยากาศ ทุ่งนาขั้นบันไดนะครับของหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้ถือว่าสวยที่สุดแล้วนะ ตรงนี้ถือว่าสวยสุดละ ข้าวนี่ประมาณสัก15 ถึง 1 เดือนนะโดยประมาณนะครับ ดูจากลักษณะข้าวแล้วมันเพิ่งปลูกได้ไม่นานมากนะ เนี่ยก็คือบรรยากาศในพื้นที่นะ บรรยากาศในพื้นที่ก็สวยงามแล้วก็มี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือว่าอนามัยนะครับเนาะ บรรยากาศ น้ำดีนะน้ำท่าดีมากมากเลย คือเป็นปีแรกที่ผมมาเที่ยวในช่วงหน้า ฝนเนาะปกติผมเคยมา ปกติผมก็มาเฉพาะหน้าหนาวเนาะ แต่ครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน ก็บรรยากาศก็จะดีแบบนึง แต่เส้นทางก็จะลำบากนิดนึงนะ แต่ถนนก็เริ่มเข้าถึงแล้ว ลาดยางก็เริ่มเข้าถึงแล้ว ถือว่าบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆก็จะได้ฟีลลิ่งในการท่องเที่ยวอีกแบบนึง เดี๋ยวถ่ายภาพไว้ บนให้ดูอีกรอบนึง ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยลงไหนเนี่ย ลงไหนเนี่ย ลงนี้ได้อยู่ไหมลงเนี้ย ลงนี้เลย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านแม่อุมโลบ้านอุ้มโละ ก็ว่านะตามภาคเหนือก็จะมี นาข้ามบันไดก็มีเกือบทุกที่เนาะตามแบบภาคเหนือ ที่ทำนาเนาะ แต่ว่าจะสวยงามก็ อยู่ที่แต่ละพื้นที่เนาะ แต่ถ้าเขาทำเยอะๆมันก็จะสวย มันก็ถ่ายรูปสวยเนาะ นาขั้นบันไดบ้านแม่อุมโละ หรือว่าบ้านนาดอยนะครับ คือช่วงหน้านาเขาก็จะทำนานะแต่ถ้าไปช่วงหลังหน้านาแล้วคือจะปลูกเป็นถั่วเหลืองนะครับ ที่เคยมาเที่ยวนะช่วงที่ผมมาเที่ยวช่วงหน้า หนาวก็จะเป็น ถั่วเหลืองจะปลูกถั่วเหลืองนะ ยังมีฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นาขั้นบันไดเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ได้กว้างมากเนาะ ในพื้นที่นะครับในพื้นที่ก็คือจะยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ไอ้ที่เราเห็นเป็นเสาไฟฟ้านี่คือเป็นเสา โซลาร์เซลล์นะครับก็คือโซลาร์เซลล์ของหมู่บ้านนะ โซลาร์เซลล์ของหมู่บ้าน ไม่ใช่เสาไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ เป็น เสาโซลาร์เซลล์ ของหมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้นิดนึง มันเลย บรรยากาศในพื้นที่ก็ ชิลๆสบายๆนะถ้าไปช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นตรงนี้เป็นทุ่ง เป็นถั่ว ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นทุ่งนา ดูบรรยากาศ ก็ในวิดีโอนี้ก็พามาชมในส่วนเนี่ยครับก็คือนาขั้นบันไดเนาะ ของนาขั้นบันไดบ้านนาดอย เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะพาไปเที่ยวชมภายในหมู่บ้านของบ้านนาดอยนะครับ พาเที่ยวชมภายในหมู่บ้านเนาะว่า เป็นยังไงบ้างนะ ก็คือ ถือว่าสวยงามนะผมว่า ตอนนี้ฝนตกแล้วอะ ก็ในพื้นที่บางส่วนก็ปลูกข้าวโพดอยู่นะ รวมๆแล้วในพื้นที่ก็ปลูกข้าวโพดอยู่ แต่ตอนนี้เราต้องกลับแล้วฝนมันตกแล้ว ฝนมันตกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ทันแล้วหนีฝนก่อน ต้องหนีฝนแล้ว ฝนอยู่ๆก็ลงอะ โอเคในวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วไว้ พบกันในวิดีโอหน้า วิดีโอนี้ก็ น่าจะพอละ เนี่ยตอนนี้ฝนตกละ แต่ว่า ไม่แล้วกันว่าจะ ถ่ายมุมสูงให้อีกนะ ให้ผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมนะครับแต่ว่า ดูดิฝนตก ฝนเริ่มลงตรงเลนกล้องแล้ว ก็เดี๋ยวตัด ให้ดู ค่อยชมใน คลิปหน้านะครับคลิปหน้านี้ผมจะ พาชมบรรยากาศภายในพื้นที่ในหมู่บ้านเนาะ ในหมู่บ้านบ้านนาดอยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะจริงๆผมเคยทำคลิปแล้วนะครับ มาเที่ยวครั้งที่แล้วผมก็เคยทำคลิปแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะถ่ายอีก เอาไว้เป็น แนวทางแล้วก็เอาไว้ชม ในวันที่เราไม่ได้มาแล้วนะ กลับก่อน ก็ยังว่าเนาะช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ฝนมันก็ มาแบบตกแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะอยู่ก็ตกเฉย พักก่อน ไว้ชมใน วิดีโอหน้านะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านเนาะ โอเค บ๊ายบายแล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า